สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับอยู่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะมากมายนะครับตัวนี้ก็จะมีอัปเดตโค้ดใหม่มาเหมือนกันนะครับก็ เยอะเหมือนกันนะครับคลิปต่อจากนี้ผมก็จะมีอ่านแบบว่าอัดไว้ล่วงหน้านะครับผมเยอะแยะมากมายเพราะว่าโค้ดเนี่ยเป็นโค้ดที่แบบว่าไม่หมดอายุนะครับผมก็จะอัดไว้ให้ล่วงหน้านะครับผมสำหรับกิจกรรมที่กำลังเดินอยู่นั่นเองนะครับก็จะมีรับ skin ปืนฟรีอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับเนาะก็มารับของฟรีได้นะครับ แล้วก็ ไฮไลท์กิจกรรมสายฟรีนะสะสมโทเค็นรับหนุ่มนักบาสหรือว่านักเบสบอลนะครับนะรับฟรีเยอะเลยนะครับของฟรีเยอะมากนะครับผมดูตามนี้ได้เลยครับ ล็อกกง login นะครับตั้งแต่ที่ยี่สิบสามนะครับก็จะมีของฟรีแจกเยอะแยะมากมายนะครับผมเนาะ ก็สำหรับถามว่าเฮ้ย item code เนี่ยเป็นอะไรนะครับจะเป็นกล่อง skin ปืนม่วงหรือว่ากล่อง อ่า skin ปืนอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นรวมปืนมานะครับอ่าก็จะเป็นแบบเซตประมาณแบบเนี้ยครับอ่า ปรากฏให้ดูก่อนนะครับ เป็นบางทีมันก็จะเป็นเซตชุดนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าเซตนั้นมันเป็นเซตอะไรสำหรับโค้ดนะครับผมเนาะก็ได้มานะครับก็มาให้เลยนะครับผมเนาะเอาแปะให้นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้แหละสำหรับ item code นะครับใครที่อยากได้อยากโดนก็ ต้องจัดจองเป็นเจ้าของแล้วนะครับนะ
สุ่ม ไอ ดี Free Fire ไม่มีเกลือ เก้าสิบเก้า บาท ในเว็บที่น่าเชื่อถือที่สุด ได้หมวก F แท้ๆเลยทุกคน ไปลองเข้ากันนะ มีหมวก F จริงๆ มีสองใบเลย เว็บแจก ไอ ดี ทุกวันนะครับ ต้องมาสุ่ม ตอนปล่อยรางวัลได้จะได้เลย และมีบริการเติมเพชรเพียงใช้ ยู ไอ ดี มีรหัส Free Fire และขายปล่อยเช่าด้วยเว็บนี้ราคาถูกมากๆ เพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วย เข้าลิงก์ตามคลิปได้เลย
นะครับเพื่อที่ไม่พลาดนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ หลักๆนะครับผมเนาะโอเคประมาณนี้เลยครับสำหรับกิจกรรมใหม่หรือว่าของใหม่ที่จะเข้ามานะครับหรือว่า โค้ดใหม่ที่เข้ามานะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ อ่าไม่รู้ว่าทุกคนอยากรู้ตรงนี้หรือเปล่าสำหรับฉายานะแต่พี่บอมเคยสอนไปแล้วเนาะ ว่าทำยังไงอะไรเงี้ยเนาะ ครับ ก็ ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกมั้งทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วมั้งว่าเฮ้ยต้องทำยังไงอะไรเงี้ยนี่ ก็ขาดไม่กี่อ่ากี่หัวละนะครับ แต่อันเนี้ยที่แบบว่าหัวเน้นๆเนี่ย อันเนี้ยน่าจะกำจัดการยิงหัวก็คือแบบ กำจัดด้วยการยิงหัวน่าจะรวมหมดนะครับอ่ารวมหมด สี่สี่ก็น่าจะใช่นะครับรวมหมดเลยลากหัวคมๆอะไรเงี้ย น่าจะรวมหมดพันห้านะฮะ ตอนนี้นะครับผมอ่านะครับ มันมีหลายแบบนะอ่าตรงนี้ก็เป็นอีกอีกอันหนึ่งอะไรเงี้ย อ่า เป็น master อะไรเงี้ยอ่าก็มีมีเยอะนะครับผมเนาะก็สะสมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับนะหลักๆนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ